วันนี้นะคะโบมาในงาน Oppo Reno14 Series 5G เหมือนกับที่ทุกคนสัมภาษณ์ไปก่อนอันนี้แล้วนะคะ ค่ะ
ตัวปกติใช้บ่อยไหมคะ
ฮะปกติใช่ไหม
แบบ แบบเพราะเขาเป็น
อ้าวพี่
AI ไม่ใช่หมายถึง
มันต้อง
AI อ่ะเราได้
แอปพลิเคชัน
อ๋
ใช้บ่อยไหม
AI ความ
อ
AI อ่ะ
AI
จริงๆก็ใช้บ่อยอะค่ะ ชอบมากอะไรที่มันไม่ได้เป็นโลกเสมือนจริง แต่ทำออกมาได้เหมือนจริงมากๆชอบอยู่แล้ว
เออ มันจึ้งไหมมันจึ้งไหมเรื่องความเสมือนจริงของเรโน่
ของ Oppo อุ๊ยของ Reno ก็ทำถึงอยู่แล้วค่ะทำถึงมากๆ ชอบอยู่แล้วด้วย แล้วก็ตัวล่าสุดเนี่ยเขาให้โบพูดมาเกี่ยวกับAI Flash เนาะ เจ๋ง
อืม
ถือว่าเจ๋งเลยกับอันถ้าสมมติทุกคนอยู่ในข้างในสตูอะค่ะ ข้างในมันเรียกสตูว่าพี่ ข้างในฮอลล์ ทำงานแต่ในสตูไง ถ้าข้างในฮอลล์อะมันมืดประมาณนั้นอะก็คือถ่ายออกมาก็สวยเหมือนกับที่คนได้เห็นเลยไอ้มันจะมีห้องให้ทดลองถ่ายที่เป็นห้องตู้มืดเป็นผ้านั้นอะคือมืดตึ๊บเลยออกมาสวยมาก
อืม เหมาะจริงๆเออเหมาะกับสาวไฮเทคอย่างเราจริง
ราคาก็ดีมาก ใช่ไฮเทคไฮโซไฮซออย่างเรา
ๆ
<laughs> ค่ะ
อะไรในไอโทรศัพท์นี้ที่เราชอบมาก
เราชอบมากที่สุด
ตั้งแต่ที่เราลอง
ฟีเจอร์ใดๆแล้วชอบไหม
ฟีเจอร์ไหน
จริงๆ ชอบฟีเจอร์ที่เป็น Portrait ค่ะ ถ่ายรูปอะส่วนใหญ่แหละค่ะ เพราะว่าตัว Oppo เนี่ยกล้องเขาดีมากๆ อยู่แล้ว แล้วก็ที่สำคัญตัว Oppo Reno 14 เนี่ย เขามีฟีเจอร์ใหม่เยอะมาก ทั้งแบบว่าไอ้ตัวที่ถ้าเราหลับตาตอนถ่ายรูปเนี่ยเขาก็จะปรับให้ลืมตาได้เลย โดยการเลือกหน้าที่อยู่ในรูปของโปรไฟล์ของเราต่างๆเนี่ยมาใช้ได้เลย แล้วก็ตัว AI Flash อย่างที่พูดไปก็คือ แสงน้อยแค่ไหนก็ถ่ายออกมาสวย แล้วก็สามารถซูมได้แบบ3.5 ราคาก็คือ 10,000 ถึง 20,000 เป็นต้นไป คือราคาดีมากถ้าเทียบกับฟีเจอร์นี้ คุยอะไรกันนะแม่
กำลังดูว่าเธอลง story อะไรที่ลื่นๆเลยทุกอย่างหนึ่ง
ฮะ
เป็นเพราะอันนี้หรือเปล่าที่เธอบอกว่าเธอลื่นอะไรสักอย่างที่เธอ
ไม่เปล่า
ไม่คือ
โพสต์
อ๋ออันนั้นมัน
มันเป็นประเด็นขึ้นมากับที่เธอลง story ว่าเออคุณโบอะไรใครคะ
อ๋อ อันนั้นอีกแบรนด์หนึ่ง
อ๋อ
อ๋อ
Yeah
เอาไม่เอาเลย
คือไม่มีดราม่าอะไร
Yeah rejoice แต่ว่า today we come with
ตาม my phone
เออโอเค
Reno 14 series
โอเค sorry
อ๋อ
เห็นไหม
เนี่ย
คือเหมือนคุยเหมือนไม่ได้สัมภาษณ์แล้วเนี่ยทุกวันนี้มายืนคุยกันอ่ะ
กลัวลูกค้าด่าไง ทำไมอ่ะ
ให้ฝากก่อนให้ฝาก
ไอ้ฟังก่อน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 
ค่ะไปซื้อกันนะคะทุกคนสำหรับใครที่อาจจะทุนไม่ถึงตรงนั้น แต่ตรงนี้ดีมากๆ แล้วก็เขาเรียกว่าใน rate ราคาแบบ 10,000 ถึง 20,000 เนี่ยเขาทำถึงกว่าราคาจริงๆ คือทำเกินเลยล่ะค่ะ ซื้อนะคะ Oppo Reno 14 Series 5G ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่าเมื่อกี้ที่จะถามก็คือว่ามันเป็นข่าวขึ้นมากับประเด็นที่คุณลงว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นใครทำอะไรคุณเมลดาหรือเปล่าเออ
ค่ะ ค่ะ อ๋อลื่นน่ะเหรอ เขาก็ทำหนูจริงๆแหละพี่ มันลื่นมาก
แต่เรา today นะวันนี้นะ
but not today นะ not เกี่ยวกับ not story of today นะ แบบ
เออ
it's a yesterday แล้ว
หลายคนก็ตามหาตัวต้นเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนก็
ตามตัวต้นเรื่องก็จริงๆ ถ้าสมมติใครได้ดูไลฟ์โบก็ได้ออกมาพูดเรียบร้อยแล้ว สำหรับตัวต้นเรื่องนะคะ พี่ไม่ห้ามให้หนูนะ
อยากดู
กลัว
สำห
กลัวห้ามแล้วจะไปกันใหญ่
รับตัวต้นเรื่องคือมันเป็นคอนเทนต์ที่ทำให้พี่Rejoice เขาจัดตั้งขึ้นมา
อ่า
เพราะว่าผมมันนุ่มลื่น
อ๋อ เออคิดไปว่าตอนแรกคืออีกคอนเทนต์นี้มันจะกลายเป็นว่าเอ๊ะ
ทุกคนสงสัยเกิดอะไรขึ้นกับโบว์เมลดา
แบบว่า เออ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกค่ะ เขาแค่ทำให้ผมหนูลื่นมากแค่นั้นเอง เนี่ยค่ะ
หลายคนคิดไปถึงว่าเอ๊ะคุณอเล็กเขาไปลื่นอะไรหรือเปล่าเออ
เป็นลื่นหรือเปล่า
ถ้าอเล็กลื่นน่าจะไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแล้ว น่าจะอยู่โรงพยาบาล <laughs> ก็เริ่มสูงแล้วแกเริ่ม
เออ
เออ
สูงแล้ว
ตอน
เขาไม่มีความเป็นแบบลื่นปลาไหลไปเรื่อยๆใช่ไหม
ก็ถ้ามีก็พี่ๆก็บอกหน่อย ถ้ามันเกิด
อุ้ย
คือเราจะเตรียมอะไรไปคอย
ขึ้นบอกหน่อย ฮะ
อ้าวเขาก็
เราเตรียมอะไร
เราเตรียมอะไร
เราเตรียมอะไรรับมือถ้าเขาลื่น
ถ้าเขาลื่น
พี่วินไงคะ พี่วินพร้อมกระทืบปะยัง
อ๋อ
ทั้งวินเลยเหรอ
โอ้โห
รู้จักวินมอไซค์เยอะค่ะสำหรับท่านไหนที่เจอว่าเริ่มลื่นแล้วก็โทรมาได้ DM มาได้
เออ อ่า
แต่ถ้าข่าวปลอมคนบอกโดนกระทืบนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไม่แต่โบ
แต่เรา แต่เราจะไปอังกฤษทั้ง2 เดือนเออกังวลไหมกังวลไหม
เออ
เอาจริงๆว่าพี่2 เดือนอะตดยังไม่ทันหายเหม็นเลยอะมันเร็วมากอะ
เออ
หนูจะได้เรียนหรือเปล่าก็ไม่รู้ด้วย
เออ
มันเร็วเร็ว
เดี๋ยวนะ วางแผนไว้ยังไง2
เออ
เดือนเนี่ย
เรียนทุกวัน
เออ
ทุกวันแบบเช้าถึงประมาณบ่ายสามบ่ายสามเสร็จบ่ายสี่ห้าหกถึง6 โมงอะก็เริ่มมืดแล้วกลับบ้านดีกว่ากินข้าว
ก็คือจัดตารางเรียนไว้เต็มแล้วเลย
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆพี่อเล็กเขาก็ไม่ได้อยากให้เราไปเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ให้ไปเขาบอกเขาไม่อยากให้เราไป
เออเขาไม่ได้อยากให้ไป
ด้วยความสวย
เออ
แล้วก็ความสาวของเรา <laughs> ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยกับตรงนี้นะ
เออเออเออเขาไม่อยากให้ไปเรียน
จริงเขามีบอกไหมอะ
เขาก็มีบอกว่าไม่อยากให้ไปแต่เข้าใจว่าไปเพราะอะไรอะไรเงี้ยก็มันก็คือต่อยอดตัวเราด้วยแล้วก็ เรามันชอบพูดอะเนาะ ก็ชอบคุยอะไรเงี้ยฝรั่งเห็นเราก็นึกว่าพูด speak English very well อะไรเงี้ยแล้วก็ very hell เลยล่ะค่ะบอกเลย
เขาเป็นห่วงว่าห่างคนดูแล
เออ
เออผู้จัดการแม่เออห่าง
อ่ะใช่เพราะว่าโบไม่เคยใช้ชีวิตคนเดียวเลยค่ะ ก็คืออยู่กับแม่ตลอดแบบอยู่กับพ่อกับแม่ตลอดไม่เคยห่างไปไหนก็คือแม่ไปด้วย อยู่ไหนก็นอนกับแม่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบถ้ามางานก็จะมีแม่กับน้องทีน่ามาพี่เบลพี่เบิ้มพี่ๆทุกคนคืออยู่ด้วยตลอด กินข้าวก็ไม่เคยกินข้าวคนเดียว เวลาเห็นคนกินข้าวคนเดียวจะร้องไห้แบบอยากไปกินด้วย
เขาซ้อมตรอมใจน้ำหนักลดไปเยอะนะ9
อืม
กิโลเนี่ย
โอ้โห ตอนแรกก็ตั้งสติแป๊บนึงตรอมใจเพราะไม่ใช่เขามีประเด็นให้ต้องหุ่นดี
เออ เออ
แบบ
เห็นหุ่นเขาตอนนี้แล้วเป็นไงเรื่อง
เอาจริงๆว่าเมื่อก่อนอะหนูก็คิดว่าหุ่นดีแล้วนะแต่ตอนเนี้ยคือแบบเขามีรูป
เออ
before after อะที่เป็นแบบว่าตอนก่อนจะ lean แล้วตอนนี้ lean มากแล้วอะไรเงี้ยหนูแบบ เออเมื่อก่อนหนูก็ไม่ได้รู้สึกว่าพี่อวบขึ้นหรือว่าอะไรนะแต่ตอนนี้คือพี่ผอมแบบแต่ก็ยังดูดีอะทำไมอะ ทำไมหล่อได้ขนาดนี้เนี่ยโอ๊ย
เราเป็นคนที่ฉีดยาแฟนเก่งที่สุดแล้ว
หนูมีเข็มส่วนตัว
<laughs> แต่เขาเก่งมากเลยนะภายใน40วันลดมาได้ขนาด
ใช่วินัยอะค่ะวินัยพี่เล็กเป็นคนมีวินัยมากส่วนหนูนั้น ไม่มีวินัยค่ะใช่แล้ว love การกินอย่างเช่นวันนี้จะไปตีเทนนิส
อ่า อ่า
เทวดาท่านก็รังสรรค์มาแล้วว่าไม่อยากให้เราผอมฝนก็ได้สาดลงมา
ฝนตก
ก็ไม่ต้องไป
Cancel
บอกปกติเราทั้งคู่เป็นสายกินอยู่เนาะเวลาเป็นอย่างนี้พอเขาลดอย่างนี้เรามีอุปสรรคไหมในการแบบว่าเอ้ยเวลาจะต้องไปทานอะไรด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม cancel ใช่ ไม่มีอะค่ะพี่เล็กเขาก็จะกินเป็นแบบ ให้คลีนขึ้นมันก็โชคดีกับเราเราก็จะได้กินคลีนกับเขาด้วยอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกเราว่าวันๆไม่นั่งคุยเลยตัวนี้นะไก่เนี่ยเป็นมีแคลอรี่เท่านี้เท่านี้หนูก็ฟังนะหนูก็แบบ เขารับมาจากอะไรอะพี่ กรัมเท่านี้กี่กรัมอะ10กรัมเหรอต้องกรัมยังไงอะยังต้องชั่งเหรอหรือต้องไงต้อง ยากลำบากอ้วนไปเถอะค่ะช่างมัน
อา
อืม
จอยเหรอ
อ่ะ
ใช่ใช้
แล้ว
ล่าสุด
ชีวิต
ก็แชร์เรียกว่าเป็นการแชร์แบบ เมนูอาหารเป็นการกินการลดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ฮะ ยังไงนะคะ
ปกติการแชร์กันไหมคะหมายถึงว่าเมนูอาหารในการกินแต่ละมื้อใดๆอะไรอย่างงี้การคัดเลือก
อ๋อถามไหมอย่างเงี้ยเหรอคะ ส่วนใหญ่พี่เล็กจะถามแต่โบก็บอกอะไรก็ได้เพราะเป็นคนกินอะไรก็ได้ถ้าสมมุติว่าไปร้านแบบอาหารญี่ปุ่นเราก็จะมีเมนูที่เรากินอยู่แล้วในอาหารญี่ปุ่นถ้าไปอาหารอิตาลีฝรั่งอะไรเงี้ยก็จะมีอยู่แล้ว คือเป็นคนควานหาได้ในเมนูนั้นๆอะไรเงี้ย กินได้หมด
แล้วในช่วงที่พี่เล็กลดล่ะคะช่วงที่พี่เล็กลดอะ
ไม่เพราะว่า
ช่วยมีอะไรลดค่ะ
เป็นยังไงบ้างการกินของเขากับของเรา
กินเหมือนเดิมเขากินเหมือนเดิมแหละแต่แค่ เขาเรียกว่าลด carb เพิ่มโปรตีนมากขึ้นให้มันดูถูกสุขลักษณะมากขึ้นอาจจะไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มที่ชอบหรือว่าน้ำอะไรที่ชอบอะไรเงี้ยเราก็จะมีแบบพี่อันนี้จริงๆมันกินได้นะอะไรเงี้ยมันจะเป็นไร ร่างกายไม่รู้หรอกหนึ่งวันอะไรเงี้ยเออก็สงสารแกอยู่แต่ก็เก่งอะค่ะ
พอเขาไปชมคุณว่าคุณเป็นคนที่อะไรก็ได้ก็คืออะไรก็ได้จริง
จริง
100% อะไรก็ได้เพราะเป็นคนสามารถหาได้ว่าในนั้นต้องทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ย
ๆเออ อืม
ไปไหนก็ได้แค่อยู่กับพี่เขาก็โอเคแล้วค่ะ
อืม อ
ๆแปืลว่าการที่พี่อเล็กลดน้ำหนักเนี่ยเขาบอกว่าทำให้พี่โบได้กินน้อยลงด้วยอันนี้จริงไหมคะ
ม
ตอนไปกับพี่เล็กก็กินประมาณนั้นแหละค่ะเล็กๆน้อยๆแต่พอแยกมาส่วนตัว อันนั้น ก็ค่อยว่ากัน <laughs> มันเป็นความสุขของเราอะเราชอบกินน่ะ
อ่า ก็ต้องห่างอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่อยว่ากันแยกแยะ
เออมีอะไรฝากบอกคนที่แบบว่าเขาบอกว่าเวลามีแฟน
อืม
ผู้หญิงจะชอบบอกว่าอะไรก็ได้แต่อะไรก็ได้ไม่จริงอะไรอย่างเงี้ย เรามีเคล็ดลับไหมว่าอะไรมันอะไรก็ได้ จริงๆมันเป็นยังไงอ่ะ
หนูว่ามันแล้วแต่ type ผู้หญิงด้วยอะค่ะก็จริงๆอะหนูว่าครึ่งหนึ่งในเนี้ยก็จะมีบอกว่าอะไรก็ได้เหมือนกัน
โอเค
บัสอยู่ข้างหลังขอโทษด้วยค่ะบัสพัสวี
เออมาคิดผลพลเข้ามาอ่า
ว่าคิด คุณคน
เออ
จำไม่ได้แล้วจำไม่ได้นั่นแหละค่ะอะไรนะอ๋อ
อะไรก็ได้
ก็คือ มันคำว่าอะไรก็ได้อะใน part ของโบอะโบค่อนข้างจะแบบ เป็นคนรู้ว่าตัวเองชอบรสชาติไหนชอบกินประมาณไหนแต่ถ้าวันนี้มันไม่อยากจริงๆก็จะบอกว่า ไม่อยากกินอันนี้มันเราก็ต้องเป็นคนคิดไง
เออ
ไม่งั้นมันจะลำบากทั้งคู่อะไรเงี้ยอย่างน้อยอะเราก็ช่วยว่าวันนี้เราไม่อยากกินที่เขาพูดอะแต่เรามีในใจนะคุณอยากกินแบบเราไหมถ้าคุณอยากกินแบบเราโอเคโชคดีของเราแต่ถ้าไม่ ต้องไม่กินเหมือนกันทั้งคู่นะคะต้องไปหาร้านอื่นเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่ะล่าสุด แหวน
แหวนไง
เออ
แหวน
ไงคะ
ใหม่ดาวิกา
แหวน
เธอไปหาใหม่ดาวิก
แหวน
โคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่เลยอะใหญ่
า
แหวนมันยังไง
มาก อ๋อ
ไม่ทันแล้ว
คือมันโตขึ้นมาก
อีนั่นมันวิ่งไปแล้วพี่
เออ
เม็ดโต
มันสว่างวาบไง
นั่งก็อยู่ฝั่งเนี้ย สนามบาสอยู่ฝั่งนู้นอะแบบ ไกลมากอะหนูนึกว่ามีคนถ่ายแฟลชตลอดเวลา อะไรเงี้ยหนูบอก เออก็ทำถึงจริง
เออแต่เราก็ได้ลองแล้วนะได้ลองใส่แล้ว
ไม่หรอกพี่ใหม่เขายกแขนขึ้นได้ยังไงก็ไม่รู้
อืม
เขาแข็งแรงนะคือแค่หนูทำอย่างเงี้ย หนักวะ
เออ
อืม
มันหนักขนาดนั้นนะมันหนัก เวลาไหว้ก็ต้องอย่างงี้เหรอ หนักมาก
เฮ้ยเราพูดว่าหนักไม่ได้
เออ
ทำไม
พอถ้าเป็นเราไง
เราต้องเรา
เราลองแล้วเราอยากได้ใหญ่แบบนี้
ถ้าเขายินดีให้เรายินดีรับ
เขาบอกว่าเขา
เออ
เขายินเขาพร้อม
พร้อมถ้าเธอได้กี่อะไรเขาพร้อมเลย
บ่เชื่อดอก
เออ อีหลีตัว
บ่เชื่อดอกว่าเขาสิให้อันใหญ่โพดปานนั้นน่ะมันใหญ่เกินสำหรับตัวเราอะไรเงี้ยแต่คือของมันก็เหมาะกับพี่ใหม่แต่สำหรับโบเนี่ยโบก็รู้สึกว่า
เออ
เราก็มักน้อยแต่คุณภาพสูง
เออแต่เราได้พลอยไปแล้วนะ
สักแบบ 5-6 กะรัตก็ถือว่าคุ้มชีวิตแล้วแต่เกิดมาอะไรเงี้ย
อ่ะ อืม
15 กะรัต ขนาดเขายังหายากเลยไม่น่ามีถึงเราแล้ว
เออ
<laughs> เขายัง3 ปีเลย
เออ
คือไม่ได้มีบอกแบบพอไปลองแล้วเอ๊ะพี่เล็กมัน
ไม่แต่โบมีในใจอยู่แล้วว่าถ้าอยากจะได้แหวนแต่งงานจริงๆอ่ะก็คือ แหวนแต่งงานมันราคาสูงมากอ่ะ
อืม
แล้วก็สินสอดก็ยังจำเป็นอยู่ไหมอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีคุยแต่ว่าเอาจริงว่าพี่มันโหอีกนานมากอีกประมาณแบบอีกหลายปีเลยอีก5-6 ปี7 ปี8 ปี9 ปีเลยอีกนานเลยค่ะกว่าจะได้แบบ หนูไม่รีบค่ะพี่
อืม
แบบ
ยังไม่
ยัง
ถึงวันนั้นที่จะ
ไม่ถึงตาฉันมันจะมีคนก่อนฉันอีกเธอคอยดูสิ
ว้า
ใคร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 
ย ไม้คนใกล้ตัวหรือเปล่า
บอกมาสิ
ใครเร็วใครเร็ว
คนใกล้ตัว
มาสิ มาเลยเดี๋ยวเอาไป
แต่คู่เราก็คือยังไม่เร็วๆนี้อย่างแน่นอน
ยังไม่น่าใช่คู่หนูเร็วๆนี้แน่นอนเพราะว่า29เองอะ
อืม อืม
เพิ่ง29เองแล้วก็ยังไม่เข้าเลข3พอเข้าเลข3ค่อยคิดอีกทีหนึ่งดีกว่าหนูว่า
อืม
แค่อีกปีเดียวเองนะค่า30เนี่ย
แต่พี่เล็ก
โอ้ย ให้มันครบถึงก่อน ถ้ามันถึงเดี๋ยวพี่ก็ได้แบบ พอวันนั้นพี่เตรียมแว่นตาดำกันมาเลยนะ
ถ้าเมื่อไหร่โบพร้อมพี่ก็พร้อม
โอ้ยอย่าอีกนานเลยค่ะพี่ ยัง
อ่า
ไม่รีบยังไม่รีบ35 36ค่อยว่ากัน
จะบินไป จะบินไปเมื่อไหร่นะ
เดี๋ยวเขา
คะ
จะบินเขาบินไปเมื่อไหร่
โบจะบินไปเมื่อไหร่เนี่ย
บินไป วันที่อีก2 อาทิตย์ถ้าอีก2 อาทิตย์บินแหละ
14วันนี้วันที่1 พอดี
ประมาณ
2 อาทิตย์
อุ้ยไม่กี่วันเนาะ
ใช
เออ่
ใช่ไม่เตรียมอะไรเลยครับ
เออ
อ่ะโอเคนะ
ก็ยังรับงานทุกวันอยู่
ชอบ I love my job เอางานมาอีกค่ะหนูทำงานเกินค่าตัวแน่นอนค่ะทุกท่าน
เออนั่นแหละ อ่าโอเค
ค่ะ
ครับ